ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า นางมาลี ตันวิรัตน์ ขออัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทพเทวดา ที่คุ้มครองตัวข้าพเจ้าทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล 21 ภูมิ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้านางมาลี ตันวิรัตน์ อาศัยอยู่และยืนอยู่ตรงนี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า นางมาลี ตันวิรัตน์ ทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ และข้าพเจ้านางมาลี ตันวิรัตน์ และครอบครัวขอขมากรรมไปในสิ่งที่ล่วงเกินไปทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี ไม่ระลึกได้ ไม่รู้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า และครอบครัวทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า นางมาลี ตันวิรัตน์ และครอบครัวด้วยเทอญ อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อกันเลย อย่าได้จองเวรต่อกันเลยข้าพเจ้า อีกต่อไปและโปรดถอนคำสาบาน สาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือสาปแช่งใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพแห่งบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และด้วยบารมี แห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพโปรดเมตตาประทานพรแก่ข้าพเจ้า นางมรีตันวิรัตน์และครอบครัวด้วยเถิด ช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้านางมรีตันวิรัตน์และครอบครัว จงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง วัฒนาสถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดี มีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปโตเมตังปะละชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิดสาธุสาธุสาธุ
เมื่อแสงสีทองส่องฟ้าสว่าง ดุจดังแสงธรรมส่องทางไล่ความมืดกลางใจนรชน รักโลภหลงโกรธทุกโทษพาใจดิ้นรนว่ายเวียนวังวน บนทางกิเลสตัณหา สุขทุกข์คลุกเคล้าเราร้อนเริงรื่นหัวเราะเดียวน้ำตาชื่นลุ่มหลงเมามึนกอดโลกมายา เหมือนคนใจมืดถึงแสงแห่งธรรมส่องมา ไม่หันแลนำพา สบตาพระธรรมบ้างเลย พบธรรมนำสุข สร้างทุกข์สิ้นภัย ให้แสงพระธรรมส่องใจ ไล่ความมืดเถิดเพื่อนเอ๋ย ร้อนเราเผาลน ใหญ่มัวนิ่งเฉยอย่าช้าอยู่เลยทางนี้ทางสว่างธรรม รุ่งฟ้ารุ่งธรรมนำแสงสว่างแสงทองส่องทั่วโลกกว้างแสงธรรมส่องทางหัวใจมืดดำ ไขว่คว้าดิ้นรน ว่ายวนอยู่ในกงกรรมหลงทางลูกคลำเชิญมาพบธรรม นำสุข พบธรรมนำสุข สร้างทุกข์สิ้นภัย ให้แสงพระธรรมส่องใจ ไล่ความมืดเถิดเพื่อนเอ๋ย ร้อนเราเผาลน ใหญ่มัวนิ่งเฉยอย่าช้าอยู่เล ยทางนี้ทางสว่างธรรม รุ่งฟ้ารุ่งธรรมนำแสงสว่างแสงทองส่องทั่วโลกกว้างแสงธรรมส่องทางหัวใจมืดดำ ไขว่คว้าดิ้นรน ว่ายวนอยู่ในกงกรรมหลงทางลูกคลำเชิญมาพบธรรม นำสุข
อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์ อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์ เป็นต้นไม้ให้คุณประโยชน์ ไม่มีโทษกินแล้วโรคหาย ผ่านการวิจัยมากมายสถาบัน มาร่วมแบ่งปัน แชร์ความรู้สมุนไพร ช่วยลดน้ำตาลไขมันในเส้นเลือด ต่อต้านมะเร็งที่ก่อกินร่างกาย ขับไล่สารพิษที่ตกค้างในลำไส้ กวาดล้างโรคร้าย ด้วยอินทผลัม อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์ อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์ เป็นของหวานที่ดีที่สุด หยุดให้เปิดเด็กน้อยสมาธิสั้น เป็นทั้งอาหารและยาประจำบ้าน ชีวิตเบิกบาน มาปลูกอินทผลัม อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์ อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์
อุดมไปด้วยโปรตีนมีวิตามิน A B และ C กินแล้วย่อยง่ายแร่ธาตุมากมาย ระบบขับถ่ายคล่องดี อุดมไปด้วยโปรตีนมีวิตามิน A B และ C เพิ่มสารอาหารในน้ำนมแม่ดูแลเด็กน้อยให้แข็งแรง
อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์ อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์ เป็นของหวานที่ดีที่สุด หยุดให้เปิดเด็กน้อยสมาธิสั้น เป็นทั้งอาหารและยาประจำบ้าน ชีวิตเบิกบาน มาปลูกอินทผลัม อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์ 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 อินทผลัม อินทผลัม เป็นดังต้นไม้จากสวรรค์